สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา เล่นทุ่งนานะครับ กับเด็กๆ แล้วก็เจ้าป๊อปคอร์นครับ เดี๋ยว จะเป็นยังไง ทุ่งนาเราสภาพเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดต แล้วก็พาแวะไปชมลำธารที่เราเคยไปหาหน่อไม้เนาะ นะครับ ครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ได้ออกมาเล่นที่ทุ่งนา อันนี้ก็ป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นวิ่งไปแล้ว เด็กๆก็วิ่งไปตรงนู้นนะครับ เด็กๆก็จะมีเพื่อนน้องพราวและน้องพราวนะครับ แล้วก็หลานสาวนะครับ นี่ครับ ทุ่งนาตอนเย็นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลงให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะนำมาให้เพื่อนๆรับชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับภาพบรรยากาศนะครับแบบทุ่งนานะครับชนบทบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเกี่ยวแล้วนะ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ดู เดี๋ยวแต่ตอซังนะครับความแห้งนะครับ ส่วนนู่นเด็กๆเขาจะพาไปชมลำธารนะครับ หรือว่าห้องเหมียงนะครับ วันนี้เราจะพามาชมแบบสั้นๆนะ ครับ ก็เดินไปครับ มาดูตอซังกับข้าวนะครับที่ตายแล้ว เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็ ตรงนู้นก็เขาก็จะมีปลูกพวกพืชตระกูลถั่วนะครับเพื่อนคลุมดินทางนู้น นี่ก็ เป็นแปลงนาข้าวเจ้านะครับเพื่อนแปลงนาข้าวเจ้า นี่เด็กๆก็เล่น เดินเล่นนะครับ
อุ้ยไประวังนะ
ปันระวังหนามด้วยนะ
เออเอา
โอ้
อย่าเหยียบ
อ๋อนี่หนามครับหนาม
มาดูข้างหลังตัวเด็ก
โอ้มีหนามแล้วก็เป็น
ขี้ควาย
ขี้ควายอันนี้เป็นต้นยูคาที่ตัดลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเอาไปเผาถ่านนี่อึ๊บปันเดินไปทางนู้นลูกนี่อันนี้เป็นจะเอามาเผาถ่านเผาแล้วก็เลื่อยนะครับ
เอาเจ็บ
ใช้ประโยชน์นะครับทำพวกบ้านก็ได้นะครับ ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยที่เราเคยพาเพื่อนๆมาชมนะ ไม่รู้ว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่าเอาปันเดินเร็วๆลูกหลานหน่อยครับ มาด้วยวันนี้ ปันเดินไปทางนู้น ลงไปทางนู้น เดินไปนู้น เดี๋ยวก็จะมาเอาขี้เลื่อยนะครับ ไว้ไปปลูกต้นไม้ นี่ครับ ดีครับ นี่ขี้เลื่อยแบบนี้ ขี้เลื่อยแบบนี้นะครับสุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับ
เบรกด้วย
ลงมาแล้ว เดี๋ยวจะไปดูห้องเมียงสักแป๊บหนึ่งครับ ว่าที่เคยมาหาหน่อไม้นะหน่อไม้ยังบ่ <laughs> น่าจะแห้งแล้วละมั้งนี่ห้องเมียง
แห้งแล้ว
อันนี้ก็จูนนะครับ มีจูนมีตาต้าและมีพาวแล้วก็มีเบฟนะครับเอายืนให้เพื่อนๆดูสิเอาหนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสองสามเอาหนึ่งปันหันมา เอาหันมาหาเพื่อนแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ตัดเบบ
โอเคครับ นี่เป็นกลุ่มเด็ก ๆ นะครับ ที่มาดูลำธารด้วย
พ่อหนึ่งนะ
ดูห้องเมียงด้วย
อ๋อไม่มีน้ำเลย
โอ้ไม่มีน้ำเลย แห้งมาแล้วครับนี่ ห้องเมียงที่เคยพามาชม เดี๋ยวไปดูกอนู้นกันที่เคยมาปีนหน่อไม้ โอ้ไม่มีเลย แห้งหมดแล้วครับ อันนี้ ไม่มีหน่อไม้เลย ไม่มีแล้วโบบีแล้ว ไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
คนเก็บไว้แล้ว
ฮะ
คนไม่มี
หน่อไม้ไปไหนหมดอ่ะ
เล็บเก็บ
อ๋อเบฟมาเก็บไปกินเหรอ
มา
อ๋อ
บึง อุ้ย
โอ้เขาไล่นกหรือเปล่า
จะเรียกอะไรนก
จับน้องด้วยนะ อันนี้ก็ โกนี้ก็ไม่มีนะไผ่หวกนะครับ ไผ่ตรงดื่มแรงก็ไม่มี หมดไป
นี่มันมากันในสูงกัน
โอ้หมดแล้ว
มันเหลือตอนนี้หน่อย
หมดแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือแต่แดงนะ เหลือแต่แดงหน่อใหม่
เล็บเอามาเก็บอีกแล้ว
เอาเบฟเก็บไปทำอะไรล่ะ
มาทำกับข้าว
โอ้เบฟไปทำกับข้าว ไหนตรงนี้มีน้ำพาวบอกว่าตรงนี้มีน้ำมันดูสำรวจนะครับเพื่อน เป็น
ไม่รู้ จูน
ชนบทนะครับ อันนี้เจ้าไมโลนะครับ ไมโล ไหนพาวโอ้นั่นมีน้ำครับนั่นเพื่อน
จูนไม่รู้
นี่ครับ มีน้ำ
จูน
ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าปกติมันจะแห้งแล้งไปหมดแล้ว นะ
นี่จูนมองนี่มาบอกเอาไปหนูนี่ กลัว
นี่
ขอโทษ
ไมโลนะครับ นี่แล้วก็ ตะกี้ ร้านหน่อย <laughs> กลัว <laughs> กลัวตก <laughs> กลัวตกนะครับห้องเมียง <laughs> โอ้ เดี๋ยว น้ำแห้งหมดแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้วก็ไปทางนู้นหมด นะครับเพื่อนๆเบฟหันมานี่ครับเบฟ นี่ครับกับร้านหน่อย เดี๋ยวไปสำรวจสักหน่อย ไปแล้ว เดินสำรวจอันห้องเมียงนะครับ เพื่อนๆ
ข้ามนะเออ
เดินดีๆ อึ๊บ นู่นนะครับ เด็กสามคนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกับสภาพบ้านๆเนาะ ภาพบ้านๆชนบทนะครับ ภาพบ้านๆชนบทนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจและรับชมนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเด็กมันจะค่ำนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับเพื่อนๆนี่ เดินทางกลับจากการไปดูเล่นฮองเหมียง อันนี้ก็น้องปานนะ นั่นก็เด็กๆ ช่วงเย็นๆก็พากันเดินเล่นนะครับ ไป ไปพวกเรากลับไป
เราต้องคุยใจแล้วนะคะ
นี่มาเดินเดินทางนี้นี่ ตรงนี้เป็นแปลงนาข้าวเจ้านะครับ ที่เคยพาเพื่อนๆมาชมเนาะ ตัวนี้ก็นั่นแปลงข้าวเหนียวครับ อยู่ฝั่งนั้น ก็บรรยากาศเย็นๆนะครับ สบายๆ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ก็สบายๆนะครับเพื่อน ไปแล้ว ไมโลไปนู่นแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อน เอาลาเพื่อนๆไปก่อนเร็ว เอาจอดก่อน จอดก่อน ลาเพื่อนๆไปก่อน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ บายบาย